โอเคครับ วันนี้เราจะมาแต่งรถ Subaru BRZ Premium ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมจะแต่งเป็นสายดริฟต์นะครับผม อ่า มาดูบอดี้กันก่อนนะครับผม อันดับแรก ผมก็จะใช้ชุดแต่งที่ผมซื้อไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันแรกเรามาดูซุ้มล้อด้านหน้าก่อน มันจะมีของ Rocket Bunny นะที่ผมซื้อไว้ มันมีหลายอันนะฮะ แต่งได้เยอะนะครับภาคนี้สำหรับ BRZ จริงๆผมอยากให้มี Toyota จี ที แปดหก ด้วยนะภาคนี้ แต่ว่ารถมันก็เหมือนๆกันนะ ก็ใช้ Subaru ก็ได้ งั้นเรามาแต่งกันเลยดีกว่า มันจะมี Rocket Bunny อยู่สองอันนะฮะ อันแรกก็คืออันที่ผมซื้อไว้แล้ว แล้วก็อันนี้ เราจะใส่แค่อันแรกก็พอ นี่ แล้วก็ Front Bumper ก็จะเป็นของ Rocket Bunny Hood ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่ได้เปลี่ยน ต่อมาก็จะเป็นลิ้น ลิ้นผมใช้ Rocket Bunny ถ้าให้พูดง่ายๆนะ ก็คือชุดแต่งของคลิปนี้ก็จะเป็นของ Rocket Bunny ทั้งหมดเลย สเกิร์ตก็จะเป็นของ Rocket Bunny Rocket Bunny มันจะเป็นชุดแต่งที่แบบสายดริฟนะฮะ กึ่งๆสายแท็กด้วย แต่ผมเอามาเน้นสายดริฟดีกว่า สวยกว่าเยอะ แล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังนะครับผมก็จะมีสองอันด้วยกัน ผมจะใช้ของ Rocket Bunny อันที่สองก่อนแล้วกัน มันจะมีอันแรกกับอันที่สองนะ รู้สึกอันที่สองจะสวยกว่า ต่อมาก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแบบธรรมดานะ อันนี้คือของเดิมๆ แล้วก็มีของ Speed Hunter แล้วก็ของ Valenti มันจะมีตัวธรรมดากับตัวของแต่งก็คือไฟ แอล อี ดี ซึ่งผมจะใช้ของธรรมดา ต่อมาเรามาดูสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ก็จะเป็นอันเล็กๆอันนี้นะครับ ส่วนด้านหลังผมไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้เปลี่ยน แค่นี้ก็ดูสวยแล้ว ส่วนรูป อืม เอาดีไหม เพราะว่ามันเหมือนแบบไม่ใส่ก็ได้ ใส่แต่ก็สวยไปอีกแบบ เป็นลายคาร์บอน ก็ซื้อมาแล้วก็ใส่ไปเถอะ <laughs> ผมซื้อไว้แล้วแหละ หลังจากที่เราติดสปอยเลอร์เสร็จแล้ว เรามาดูส่วนอื่นบ้างว่าเราสามารถติดอะไรได้บ้าง อืม เอาเป็นว่าจากที่ผมดูแล้ว ไม่ใส่ดีกว่า คือเราจะสามารถเปลี่ยนของชุดแต่งชุดนี้ได้ แต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวธรรมดาของ Subaru ซึ่งผมคิดว่าไม่เปลี่ยนดีกว่า ต่อมาเรามาดู Diffuser บ้าง อ่า Diffuser เราจะเปลี่ยนได้หมดเลย ว้าว เปลี่ยนได้หมดเลยนี่ เปลี่ยนเป็นของอะไรก็ได้ ที่ผมซื้อไว้ก็จะมี Rocket Bunny ถามว่าเปลี่ยนดีไหม ไม่เปลี่ยนดีกว่า คือถ้าธรรมดามันก็สวยอยู่แล้วไง ในเมื่อเราไม่เปลี่ยน Diffuser เราก็จะมาดูส่วนอื่นก็คือเรื่องท่อ ถ้าท่อผมซื้อตัว Varis ไว้แล้วนะ แล้วก็มีของ เอส เอส Charge Speed อันนี้ผมซื้อไว้ แต่ว่าคลิปนี้ว่าจะใช้ของเดิมๆนะครับ เอาจริงๆนะ ของเดิมๆของ Subaru ก็สวยอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าผมใช้ของเดิมๆแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระจกมองข้าง ผมไม่ได้ซื้อไว้ ก็เท่ากับว่าไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเปลืองเงิน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนี่ เอ่อ ไม่ได้เปลี่ยน อ๋อ เปลี่ยนเป็นของ Palm City โอเค นึกว่าไม่ได้เปลี่ยนไง การเปลี่ยนบอดี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมาเรามาเปลี่ยนไอ้นี่กัน ล้อแม็ก ดูว่าผมได้ซื้อไว้ไหม จำได้ว่าไม่ได้ซื้อนะ โอเค ผมไม่ได้ซื้อไว้ก็เท่ากับว่าผมเปลี่ยนแค่ไอ้นี่ก็พอ ยางล้อ ขอบยางผมจะใช้ของเป็น Falken แล้วก็สีก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือใช้สีเดิมๆ เฮ้ย สีดำสวยดี สีดำตัดเงิน เออ สวยดี แต่ขอเดิมๆดีกว่า เพราะว่าของเดิมๆมันจะเห็นทั้งหมดเลย เห็นลายแม็ก มาดูขนาดล้อกัน อ่า โอเค รถคันนี้เราสามารถเปลี่ยนไซส์ขนาดล้อแม็กได้นะ นี่เลย มันจะมีเล็กสุดกับใหญ่สุดนะ นี่ มันจะมีตรงกลางด้วย ใหญ่สุดน่าจะ สิบเจ็ด สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้ว ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นิ้ว อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คาลิปเปอร์ ผมจะเปลี่ยนเป็นของ Stop Tech แล้วกัน ไม่เคยใช้เลย อ่ะ ลองดู อันนี้เน้นความสวยนะ ใช้ไม่ได้จริง <laughs> มันไม่มีผลต่อ gameplay นะ เอาไว้สวยงามเฉยๆ แล้วก็ผมจะทำล้อหน้าเหมือนล้อหลังนะฮะ แต่ว่ายางจะเปลี่ยนเป็น โตโยต้าแทน ล้อแม็กก็จะเหมือนเดิม ปรับขนาดไซส์ได้ ข้อดีของคันนี้คือปรับขนาดไซส์ได้ ทั้งๆที่เป็นยางแม็กตัวสต็อก ซึ่งเราไม่ต้องซื้อเพิ่ม คาลิปเปอร์เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ให้เป็นเหมือนกับตัวล้อหลัง เจ๋ง ดิสเบรก จานเบรกนะ จานเบรกผมไม่ได้เปลี่ยน เอาเป็นเดิมๆแล้วกัน ต่อมาเรามาลงสีกันบ้าง ลงสีก็คือผมจะใช้ตัวนี้นะ นี่เลย อันนี้แหละ แต่ผมก็จะมีลายอื่นด้วยนะที่โหลดไว้ อันนี้มันดูไม่ค่อยสวยเลย ผมโหลดมาทำไมวะเนี่ย ลบไป ลบไป โอเค เรามาดูเรื่องเอฟเฟกต์กันบ้าง เอฟเฟกต์ผมจะเปลี่ยน Backfire เป็นสีแดงนะ มันจะมีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงใช่ไหม ผมใช้สีแดง ล้อผมจะใช้เป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็ไฟใต้ท้องรถก็จะเป็น Royal Express ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็สีม่วง สองสีปนกัน เป็นการไล่เฉดสีนะครับ เป็นม่วงกับเขียว แล้วก็ใส่ Air Suspension ลงไปด้วย อ่ะ เรามาดูเรื่องท่อกัน เออ ก่อนเราจะมาดูเรื่องท่อ เราไปดูเรื่อง Performance กันก่อน เพราะผมอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะ อาจจะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ อันนี้คือเครื่องเดิมๆนะ อันนี้คือเครื่องเดิมที่แบบว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ เครื่องเดิมแต่ว่าแรงม้ามันไม่สูง ก็เลยซื้อเครื่องเดิมที่แรงม้ามันสูงขึ้น เออ ก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน แรงม้า อันนี้คือเดิมๆมันจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน แรงม้า จะได้แรงขึ้น โอเค งั้นเรามาดูเรื่องเสียงท่อกันเลย เสียงท่อ เดี๋ยวลองดูสต็อกก่อน สต็อกกับ smooth ลองเปลี่ยนเป็น custom ดู ผมว่าแทบไม่ต่างเลยนะ สต็อกกับ custom เนี่ย มันจะต่างกันตรงที่ smooth กับ aggressive อ่า เริ่มต่าง แต่ผมชอบ smooth กับสต็อกมากกว่า แต่ฟังอีกที เอาเป็น custom ดีกว่า <laughs> เพราะมันเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาตอนเล่นมันจะเปลี่ยนไหม ถ้าเป็น custom โอเค เรามาใส่การ์ดในเครื่องกันบ้าง จะใช้เป็นตัว Ultimate Plus ให้หมดเลยนะ จะได้แรง การ์ด Suspension ผมจะใช้เป็น Showcase ยางล้อผมจะลองใช้เป็นยางแดกก่อนนะ เพราะว่าค่าไอ้นี่มันสูงมากเลย ค่าอะไรอะ ค่าการออกตัวมันจะอยู่ที่ แปดจุดหก นะครับ เพราะถ้าใส่ Showcase เนี่ย ค่าเรตติ้งมันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ซึ่งมันไม่น่าแรง ก็เลยใช้ยางแดกไปก่อน ส่วนเกียร์ผมจะใช้เป็น หก สปีด ยิ่งเกียร์มันน้อยเท่าไหร่ อัตราเร่งมันก็จะดีขึ้นเท่านั้นนะครับ อัตราเร่งก็ดูง่ายๆ ศูนย์ถึงร้อย ถ้าเลขยิ่งน้อยยิ่งดี สำหรับรถดริฟนะ แล้วก็ใส่เป็น showcase ให้หมด โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสายดริฟของผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันตอนกลางคืน เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ดีไหม เฮ้ย ใช้ได้ท่านผู้ชม ดิฟดีอ่ะ ดิฟลื่นอยู่ ผมต้องจูนไหม อ๋อ นี่ไง อ่า downforce มันเยอะไป พูดง่ายๆถ้าจูนมันต้องอยู่ตรงกลางนะ เราไม่ได้เล่นแข่ง track เราเล่นสาย drift เรามาลอง drift อันนี้ก่อน หรือผมจูนผิดปะ อันนี้ต้องอยู่สูงๆไหม หรือว่าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวลองดู เริ่มยากละ เมื่อกี้ชมว่า drift ง่ายแสดงว่าจูนผิด อ่า ต้องค่อยๆเร่ง ต้องค่อยๆ โอ้ย ต้องค่อยๆเร่งนะฮะ ก็ได้อยู่ สามหมื่น เดี๋ยวลองจูนใหม่ อันนี้ลองจูนเป็นแบบ downforce แบบ low อันนี้ downforce แบบ low เลยนะ หรือว่าแบบ high อันนี้ downforce แบบ low นะครับผม อันนี้คือจูนแบบ low เลย จะลองดู ได้อยู่ โห ได้ต้อง ห้าหมื่น ต้อง drift เป็นหน่อย ต้อง drift เป็นนะ ต้อง drift เป็นนะ ถึงจะได้ ห้าหมื่น ต้องมี skill drift นิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้ ก็โอเค ใช้ได้ เพราะส่วนมากที่ผมทำคลิปเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้คันนี้แหละ ในการเก็บ drift แล้วก็จะมีคันหนึ่งซึ่งยี่ห้อเดียวกัน ก็คือตัวนั้นจะเป็นแบบสายแรลลี่นะ แต่ว่าถ้าเอามา drift นี่คือโหดอะ โหดเลย อ่า ต่อมาเรามาลอง drift ฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้คือมหาหิน drift ยาก อันนี้ drift ยากจริง อ่า ต้องใช้ skill ทักษะ ทักษะในการ drift นิดนึง ถ้าใครไม่มีทักษะเลยเล่นคันนี้ไม่ได้นะ หรือว่าได้วะ ไม่น่าได้ เพราะว่าคุมลำบากมากเลย เออ แต่ก็ได้แสนอยู่ โอ้โฮ เกือบแสน สุดยอด เจ๋ง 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 เดี๋ยวผมจะลองดริฟที่อื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ผมทำไว้ต้อง ห้าหมื่น เลยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย <chuckles> ทำไว้โคตรเยอะเลย อันนี้ทำไว้ หกหมื่น เอาตรงนี้ดีกว่า นะ โอเค ถ้าใส่ยางแดกคือรถแรงมากเลยนะ เอาจริง มันเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลย อืม แรงจริง สามารถเอาไปแข่งได้เลยนะเนี่ย <chuckles> ไม่ต้องเป็นสายดริฟก็ได้ แต่รถมันจะดริฟง่ายมากเลย ถ้าเลี้ยวนิดๆก็คือล้อปัดแล้วอะ ไม่ค่อยแนะนำให้ไปแข่งเท่าไหร่นะ ถ้าทำเป็นสายดริฟไปแล้วอะ ถ้าจะแข่งผมแนะนำให้เป็นตัวแท็กนะครับ ก็คือใส่การ์ดแท็กลงไปอะจะดีกว่า โอ้โอ้ชนชน ผมว่าถ้าเอาไปแข่งอะใส่การ์ดแท็กอะดีสุดแล้ว อ่า เรามาดูอันนี้กัน อันนี้ผมทำไว้ หกหมื่น นะ เห็นมีคนทำไว้แสนหนึ่ง เดี๋ยวลองดู ไม่น่าได้หรอก มันยาก ได้ไหมเนี่ย คูณสี่ต้อง สามหมื่น ได้ต้อง หกหมื่นสี่ โอ้โห แปดหมื่น เกือบแสนหนึ่ง สุดยอดเลยครับ ถ้าผมได้แสนหนึ่งนี่ผมเลิกเลยนะ เลิกคิดเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะได้เกิน แปดหมื่นสามพัน ที่ผมทำไว้เมื่อกี้ได้หรือไม่ ลองดู อ่า เราสามารถคุมได้ โอ้ เจ๋ง โอ้ รถชาวบ้าน ได้ หกหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้ได้ต้อง แปดหมื่นสามพัน ขอสักแสนหนึ่งอะ เฮ้ย ทำไมมันมาเยอะจังวะ <chuckles> รถชาวบ้าน เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี มาโคตรเยอะเลย เฮ้ย ผมไปชนนี่หว่า โอ้โฮ ได้ แปดหมื่นสามพัน เก้าสอง เก้าศูนย์สอง เฮ้ย เพิ่มขึ้นนี่ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เดี๋ยวลองแบบที่อื่นกันบ้าง ผม <chuckles> ผมท้อกับการที่แบบว่า เอ็น พี ซี มันวิ่งมาโคตรเยอะเลย ท้อมากเลย เออ นี่ไงข้างล่าง ผมได้ เจ็ดหมื่นหกพัน ใช่ไหม โอเค เรามาลองพื้นที่ใหญ่กันบ้าง โอ้โฮ อื้อฮือ ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลย แรงเกิน อา ไม่นะ รถ เอ็น พี ซี มันมาพอดี ขออีกรอบนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โฮ อื้อฮือ พลาด อีกนิดเดียว ไม่น่าพลาดเลย เอาใหม่ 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 โอ้โฮ ไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้ ผมต้องถอยไปถึงข้างไหนเนี่ย อ้อ ๆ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  อย่าชน อย่าชน เอ๊ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องดริฟต์แบบว่าดริฟต์ตลอดทางอะครับ รู้สึกยาก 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 ทำไมมันยากอย่างงี้ อ๋อ ๆ ๆ ๆ รถคว่ำ รถคว่ำ นี่มันเกมรถแข่งหรือว่าอะไรเนี่ย มันยากจังเลย อ้าว ดริฟต์ค้างด้วย อ้าว ผมจะเล่นใหม่อะ ฮัลโหล โอเค โอเค นี่น่าจะได้แล้ว ได้ ขอให้ได้ เฮ้ย โอ้โฮ อืม อา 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 อย่า เก้าหมื่นหนึ่ง Oh my god สูงสุดอยู่ เก้าหมื่นหนึ่ง แล้วนี่ เก้าหมื่นสี่ สูงสุดผมได้ เก้าหมื่นสี่ Oh my god ยากเย็นแสนเข็ญ อยากได้สักแสนหนึ่งอะ อย่าชนนะ อย่าชนนะ หนึ่งแสนแล้ว โอ้โฮ โอเค ตาหลับแล้ว <chuckles> นอนตายตาหลับ โอ้ย มันยากเหลือเกิน หนึ่งแสนแล้ว อื้อฮือ กลับบ้านครับ ฮีทสามแล้วด้วย ไม่เล่นฮีทครับ จะเล่นแค่ดริฟต์ก็พอ อุ๊ย แค่นี้ก็เหนื่อย สุดยอดเลย โอเค ถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านเรียบร้อยนะครับผม ก็สำหรับใครอยากเอารถคันนี้ไปดริฟผมแนะนำนะ มันมาก สนุก ใช้ได้ ถ้าเทียบกับคันนั้นที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับ ถือว่าดี ถ้าใครอยากแต่งตามก็ลองแต่งดูได้นะ สำหรับสายดริฟผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะแต่งตามนะครับ ผมแนะนำก็คือ Suspension จะเป็น Showcase ตัวเบรกอันนี้แล้วแต่ครับ ยางล้อจะต้องเป็น drag เท่านั้นนะครับ เป็นยาง drag ถ้าเป็นยาง showcase ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าดูอัตราการเร่งอะ อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อยอะ มันจะลดลง ก็คือมันไม่ค่อยดีอะ rate มันลดอะ เออ ถ้าจะให้ดีคือ rate สูงๆไว้ก่อนก็คือตัวนี้นะครับ ยาง drag ยิ่งอัตราเร่งดีเท่าไหร่นะ การเลี้ยง control ในการ drift มันจะดีขึ้น อ่ะ ผมแนะนำก็คือยาง drag นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนต้องไปใช้กับคลิปอื่น ส่วน Differential เนี่ยก็จะเป็น showcase นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นอันอื่นมันจะไม่ drift นะ อืม ถ้าใช้ของสาย drift เลยเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดี งั้นใช้ showcase อะดีสุดแล้ว ส่วนเกียร์ผมแนะนำให้เป็นเกียร์ ห้า speed หรือ หก speed นะครับ ห้า speed ก็ได้นะ ห้า speed มันจะเร็วขึ้นเห็นไหม อัตราการเร่งมันจะดีขึ้น ก็คือ ศูนย์ถึงร้อย มันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่ายิ่งเกียร์ ยิ่งเกียร์ต่ำเท่าไหร่ ยิ่งความเร็วในการอัตราเร่งมันจะดีขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าสำหรับสาย track เนี่ยเขาจะเน้น High Speed ใช่ไหม ก็จะต้องเป็นเกียร์ แปด speed สำหรับสายรถแข่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย drift ของ Subaru BRZ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก่อนจากกันไปนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปรถรุ่นอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ